ก็มีสุมาลีเอ้ย อืมคนมาถ่ายรูปมันเคยไปไหนเลย
ยาแดงก็ใส่วะ
ฝนตกกับว่าเศร้าไหม
กันว่าเพื่อน เฒ่าแก่สั่งฝนตกลิ้นๆก็เก็บเพื่อเอา
อืม
ว่าแต่เฒ่าแก่สั่ง
ผมว่าแต่สิบ่มาเก็บด้วยนี่ ฝนตกผมเลยนอนเสยอยู่ <laughs>
สวัสดีครับวันนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่ป้าน้องมาเบิ่งผลผลิตการปลูกข้าวโพดหวานครับ เป็นข้าวโพดหวาน
ฝนยังแบกยากอยู่
พันธุ์ ไฮบริดห้าเก้าของแปซิฟิกครับ
ใส่หลังหักหักยังไงเนี่ย
พี่น้องเกษตรกรปลูกในช่วง
ใส่หักไอ้เบิ่งเนี่ย
หน้าฝน ผลผลิตเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปเบิ่ง
เอาเอาเอาฟังนี่เบิ่งฟังนี่
รายละเอียดพร้อมๆกันกับ
ฟังนี่เบิ่งกันน่ะ
Kwang E-Lee ครับ
หักง่ายปานนั้นน่ะนะ ฟังนี่เบิ่งนี่ใกล้ๆนี่
ใส่น้ำมันสามจบซะกันบ่
โอ้ จับละหักเลย เปาะ ก็ง่ายอยู่ตัวละแม่ โอ้ยมันละกรอบแม่ หักง่ายจน <laughs> อืมสัมพอแต่เพิ่นหักเอาหักเอาพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยตัวฝนบ่ตกได้มาอยู่
ตกนะครับ ตกอยู่ครับ
เดี๋ยวอ่ะ ให้พี่น้องเบิ่งคักๆเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งคักๆเบิ่งว่า อันนี้คือ
เต็มเลย
ข้าวโพดหวาน ลูกผสม ไฮบริดห้าเก้า
เต็มตลอดเลย
จะได้เห็นคักๆโอ้
โอ้
อ่ะ
บ่มีหม่องถิ่มบ่มีหม่อง
คือต้องต้องต้องบอกว่า มันสุดเนาะ
สุด
มันสุดตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเข้าว่าตั้งต้นคือตัวนี้
แม่น แม่นฮอดปลาย
หอดไป บ่มีหม่องผิวเลยเนี่ย
แม่นครับ
เนี่ยบ่มีหม่องผิว หักสดๆว่าหั่นแล้วเนี่ย บัดนี้สีก็งาม
งาม
สีก็งามสีออกเหลืองๆเวลาเวลาเอาไปต้ม เวลาไปต้มเพราะว่าเวลาไป ไปปิ้งก็สร้างมันบ่
แม่นครับ
อันนี้คือ คือฟักเต็ม
ฝักเต็ม
ตั้งแต่ต้นจน
ฮอดปลาย
หอดปลาย ราคาดี
แม่น
บ่บ่โว
บ่โว
อันนี้คือราคา ราคาข้าวโพด อายุอายุการเก็บเกี่ยวนี่เท่าไหร่ตั้งแต่ ตั้งแต่ปลูกมาฮอดมื้อนี้ล่ะฮอดมื้อนี้
ฮอดมื้อนี้ก็ หกสิบแปดมื้อ
หกสิบแปดมื้อ
ครับ
หกสิบแปด มื้ออื่นเป็นมื้อเก็บ
แม่น
หกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบมื้อประมาณนี้
แม่นประมาณนี้ครับ
คือเต็มที่แล้วบ่บ่เกินเจ็ดสิบห้ามื้อแม่นบ่
แม่นครับ แต่ว่าหน้าหนาวนี่อาจจะยืดไปเรื่อยเพราะว่ามันอากาศเย็นแล้วก็มันก็ไปซ่ากว่านี้
อากาศเย็น
แม่น
ไปสากว่านี้
ไปซ่ากว่านี้อาจสิตก
แต่ว่าตัวนี้คือเฮาปลูกหน้าฝนเนาะ
แม่น
อันนี้ครับปลูกหน้าฝนในเรื่องของ
หน้าฝน หน้าฝนหรือหน้าแล้งนี่จะตามมาตรฐานของอายุการเก็บเกี่ยว แต่ถ้าหน้าหนาวนี่จะยืดออกไปเป็นแปดสิบมื้อเก้าสิบมื้อก็มี
อันนั้นคือหน้าหนาว
หน้าหนาว
หน้าหนาวนี่อากาศมันแห้งเฮ้ยมันเป็นยังไง
อากาศเย็นอากาศเย็น
อากาศมันเย็นมันมันยาก
อากาศเย็นมันใหญ่ยาก
อากาศมันเย็นมันยากมันใส่เวลาโดนขึ้นแม่นบ่
ใส่เวลาโดนแม่น
มันนี่โตที่ถืออยู่ฟักที่ถืออยู่เนี่ยถ้ามันไปชั่งน้ำหนักเนี่ยได้ประมาณเท่าใด
ก็ประมาณ สามขีด
สามขีด
สามขีดถึงสี่ขีด
สามสี่ขีดประมาณ บ่เกินสามฝักเนาะ
สามฝัก
ห้าฝักต่อสองกิโลบ่ประมาณว่า
ก็จะประมาณนั้น
ห้าฝักสองกิโล กิโลละสี่บาท ราคากลางๆกิโลละสี่บาทแม่นบ่
แม่นครับ
สี่บาท ห้าฝักสองกิโล ก็เป็นกิโลละสี่บาทกับแปดบาทห้าหกเจ็ดแปดก็ถือฟักได้ เกือบสองบาทเนาะ
แม่น
เกือบสองบาท ก็เพื่อพอกาคนกลางแน่เพื่อปลายทางแน่
แม่น
ก็ตกแล้วก็บ่เกินห้าบาท คนกิน คือปลายทางที่ซื้อนี่บ่เกินห้าบาท คือต้นทางเฮามันมันเกือบสองบาทเนาะ
สี่บาท อยู่นี่ครับ
คือหมายก็ต่อฝักโดยเฉลี่ยแล้วโดยน้ำหนักมันเนาะ
เฉลี่ยแล้วก็สิประมาณสองบาทกว่า ต่อฝักนะ
ของเฮามันบ่
แม่น
ของเฮาประมาณสองบาทเนาะประมาณสองบาทสองบาทห้าสิบ
อ่า
ประมาณนั้นเนาะ อันนี้คือราคา ราคากลางสี่บาท
สี่
ราคากลางสี่บาทแม่นบ่
แม่น
ก็ได้ต่อฝักของเฮาประมาณสองบาทห้าสิบ พอค่าคนกลางที่เพิ่นไปส่งแน่มันก็ได้
แล้วก็ไปเอากำไรอีกสองบาท ค่าคนงานบาทหนึ่งแล้วก็ค่ารถ
สองบาท ค่าคนงานคือคนงานคนงานเก็บเนาะ
แม่น
คนงานเก็บบาทหนึ่ง
ครับแล้วก็ค่าเพิ่นขนส่งกับค่าน้ำมันเพิ่นนั่นละบาทหนึ่ง
ขนส่ง ครับค่าน้ำมันอีกบาทหนึ่ง ก็เฉลี่ยแล้วกับต้นทุนอยู่ประมาณฝักละห้าบาทหกบาทเนาะ ก็จะไปถึงก็จะไปถึงปลายทาง
แม่น
บัดนี้ปลายทางก็ไปขายต่อก็ถือฝักหนึ่งกับสิบบาทก็ได้กำไรอยู่สองบาท
สิบบาท อ่า
ประมาณนั้นเนาะ
แม่น
ก็คือแบ่ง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 กันแบ่งแบ่งกันได้พละเล็กพละน้อย
แบ่งกันไป ครับ
อ้าวอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อันนี้คือข้าวโพดหวาน
ครับ
ข้าวโพดหวานกินฝักสดคำว่าฝักสดคือเก็บฝักสดไป
แม่น
ไปเฮ็ดหยังก็ได้ให้มันสุกแล้วก็กิน
แม่น แม่นครับ
รสชาติมันหวาน
หวาน
ถ้าว่ากินดิบก็หวานเด้
หวานหวานคือกันนี่
กินดิบก็หวานเพราะว่าขึ้นชื่อว่าข้าวโพดหวานนี่ดิบก็หวานสุกก็หวาน
อ่า แม่น
บ่เสียรสชาติ
แม่นแม่น
แต่มันแต่หักสดๆจังซี่นี่เอาไปกินแห้งโอ้สุดยอดเลยเนาะ
หวานดีเลย
สุดยอดสุดยอด ก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะฝากพี่ฝากน้อง คนที่สนใจ คืออยากจะปลูกข้าวโพดหวาน
อ่า
ราคาราคากลาง ที่มีขายทั่วๆไปคือเฮาก็สามารถขายเป็นฟักก็ได้ละขายเป็นกิโลก็ได้ ฟักหนึ่งก็บ่ต่ำกว่าสองบาทห้าสิบ ถ้ามันเฮาไปแยกเป็นขายเป็นฟักเนาะแต่มันเฮาขายเป็นกิโลก็ก็ราคานี่ล่ะกิโลละสี่บาท
ครับ
กิโลละสี่บาท สี่บาทห้าบาทถ้าเป็นบางช่วงอาจจะได้ห้าบาทหกบาท
แม่นแม่นครับ
อ่าราคาดี
แต่บางช่วง
ครับเป็นบางช่วง ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่ง ของพี่น้องบ้านเฮาเนาะของเกษตรกร
แม่นครับ
เพราะว่าสิปลูกยามใดปลูกได้เบิดปี
ได้เบิด
ขอให้มีทีมีทางแต่ว่าปัจจัยสำคัญก็คือ ขาดบ่ได้แม่นน้ำแม่นบ่
แม่น
คือถ้าขาดน้ำมันเฮ็ดหยังก็บ่ได้ถ้าว่าถึงการเกษตร
ขาดน้ำคือโอ้ แม่นครับ
ปัจจัยหลักคือน้ำ
แม่น
ตัวสำคัญรองลงมาก็คือในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่
แม่นครับ
ของคนปลูกคือถ้าใจบ่ฮักก็เฮ็ดบ่ได้
บ่แล้ว
มันเป็นงานที่ต้องดูแลตลอด
ดูแลตลอด
ครับคือขาดบ่ได้ต้องอยู่กับเขาตลอดแต่ว่าเวลาเฮาดูแลแล้วผลผลิตที่ได้ก็คือความภาคภูมิใจเนาะ
แม่นครับ
เห็นผลผลิตจังซี่
มันเต็มฝักดี
ครับมันเต็มฝักจังซี่บัดนี้มาเปรียบเทียบกันกับโต ตัวที่อยู่ในต้นเนี่ย ตัวอยู่ในต้นจังซี่ล่ะนี่ ฝักใหญ่ๆ ให้เห็นแบบนี้
แบบเดียวกันเลย
อืมครับแบบเดียวกันเลยคือบ่ได้ตกแต่ง <laughs> หักสดๆให้เห็น <laughs> ถ้าสนใจ ถ้ามีปัญหาหยังสอบถาม ขอเบอร์โทรในจังน้อยเดี๋ยววะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสอง
แปดสามสองสาม
แปดสามสองสาม
นายสุพรรณแก้วคำ
นายสุพรรณแก้วคำเนาะบ้านค่อนกามหมู่สี่
ครับผม
ตำบลค่อนกามอำเภอ
ยางชุมหน่อย
ยางชุมน้อยจังหวัด
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษครับ ถือว่าเป็นเกษตรกรตัวอย่างก็ได้ให้พี่น้องได้เห็นในเรื่องของการปลูกข้าวโพดหวาน ครับปลูกมา ต่อเนื่อง ห้าหกปีเนาะ
แม่นครับประมาณ
ห้าหกปีเห็นปัญหา สามารถที่จะ ให้คำแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจได้
ครับ
ครับสนใจโทรมาเบอร์นี้ครับ
ประมาณสามถึงสี่ขีดนี่
หน้าฝนได้ส่ำนี้เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็
คือหาฝัก หาฝักสองกิโลเนาะสองกิโลขีดหนึ่งก็โดยเฉลี่ยก็คือฝักละสี่ขีด
แม่น
ฝักละสี่ขีด
แม่น
นี่คือมาตรฐานของของเฮาที่เฮ็ดได้
ของของข้าวโพด
แม่น
ครับมาตรฐานของข้าวโพด
อืม
ถ้าหน้าหนาวอาจจะได้มากกว่านี้
อะ หน้าหนาวหน้าหนาวรอบนี้
ก็รอบนี้ รอบนี้รอบนี้ก็กิโลห้าบาทเนาะ
สี่บาท
คิดว่า ท่านได้ถามเพิ่นอยู่
ก็เอา
มื้ออื่นนี่ล่ะ
ราคาตลาด
อ่ารอบนี้กิโลห้าบาท
คิดซื่อๆเด้แต่ว่าเพิ่นสิให้หรือบ่ให้
อ่า ก็น่าจะได้
ข้าวโพดมันก็น้อยเลยว่าสิขอเพิ่นมื้ออื่นนี่ล่ะเพราะว่างวดโพนดงนั่นเพิ่นเพิ่นให้สี่บาทแต่ว่าโพนนี่เพิ่นสิให้จักบาทบ่ให้
วันนี้ถ้ามันถ้ามันกิโลห้าบาทเนาะกิโลห้าบาทก็ถือละ
จ้ะ
ฟักละสองบาทบ่ อันนี้สองกิโลเนาะสองกิโล
สองกิโลขีดหนึ่ง
ก็ถือ ก็ถือฟักละสองบาท
ฝักละสองบาท
วันละสองบาท
สองบาท ห้าสิบบ่
พอถึง
บ่ถึงห้าสิบ
สองบาท
ครับฟักละสองบาทคืออันนี้คือราคาต้นทาง
อืม
แม่น
ราคาต้นทางฟักละสองบาท
มันก็ถือส่ำนั้น
ครับ นี่คือจากสวนครับ จากสวนครับฝนทักมา สั่งให้พี่น้องได้เห็นครับ หาฟักแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ นี่ตาสั่งครับ เนี่ย
คันคันรุ่นนี้มันสิได้อยู่
ครับ
รุ่นแก่นๆ
เขาขายส่งให้พ่อค้าคนกลางต้องบอกว่าพ่อค้าคนกลางล่ะที่เพิ่นจะต้องไปส่งตลาดต่อ
หน่อยใส่ใหญ่กันนะเพราะมันสิไอ้
ครับ
แม่น มัน
นี่ไหน สุดฟัก
สุดบัด
งามบ่
งาม
นี่คือข้าวโพด ข้าวโพดหวานลูกผสม พันธุ์ ไฮบริดห้าเก้า เต็มฝัก ใส่แกะออกเต็มเต็มมันกันนะ สุดจุดปุด
ค่ะ
ตั้งแต่หัวหอดท้าย
ค่ะ
กินดิบกับหวานเลย
อืม
ถ้าว่าถ้าบ่ยานยืง
อันที่หนึ่งเสียไปตก
ลองซิเหมือนหวานบ่ หมากปลายมันก็ได้แกะออกเบิ่ง หวานบ่ หวาน สมสมซื่อ
สมชื่อ
สมซื่อว่าเป็นข้าวโพดหวาน
ค่ะ
ข้าวโพดหวานข้าวโพดสวีทที่ว่า
ค่ะ อืมก็เกินไปเลยคือดาว แค่นี้ก็เริ่มสูงกันแล้วเลย
เป็นไดฝากมัน
พักนี่อยู่
ฝากดีอยู่
ว่า
เต็มบ่
เต็ม พักเต็มเลย เต็มที่พูด พักดีดีเลย เต็ม ส่งใหม่ๆฮักใหม่ๆสิ
ข้าวโพดหวานหักมาจากสวนใหม่ๆ
นั่นนะเสียไปส่ง เขาเก่งบ่เป็นบ่เป็นหนูเป็นเหวนี่ ที่หนู แต่มันไม่เป็นสิ่งที่ดีเลย พอขึ้นอันนี้ โอเคเลย ไอ้ที่เสียเอาอันนี้มาใส่ มันตรงไหน บ่แม่นเอาอยู่ดอกว่าแม่นบ่ แม่นผมก็ นี่น้อย มันไม่แม่นไปอยู่เบอร์หนึ่งเด้อ น้องมาปั้ม
เขาอัน ก็อยู่แถวสมุทรปราการ
สมุทรปราการเป็นหมองมาเลยบ่
<laughs> ก็จักว่ามองหยังหลายๆเลยกูก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเขาฉีดยาที่อันสองเข็มนี่บ่มีปัญหากันก็
ฮัลโหล
บ่ได้ดอกที่สี่มื้อมันมา มันมาบ่ได้
เส้นมาเห็นอย่างเลย
ถ้าสมมติว่ามันบ่ได้มาจากพื้นที่สีแดงก็มันกักโตก็บ่ต้องไปกักอยู่ศูนย์ก็ได้เฮ็ดเถียงง่ายมันอยู่หม้องไหนก็ได้
ค่ะ
เถียงมีหยังก็ได้
ค่ะ
ที่นอน
มันมาบ่ได้ดอกลา
แดงจนไม่มีหมองแดงแล้ว
ออกเลย
แดงจนไม่มีหมองแดงแถวๆนั้นน่ะ
แล้วว่าอันถามมึงก็สมอในเรื่อง